สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man A Hero Nobody Know Part ที่ 6 กันแล้วนะครับผมโอเค คราวนี้เราจะมาต่อจากคราวที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะมีเล่น quest เสริม1 quest แล้วก็ quest เนื้อเรื่อง2 quest นะผมโอเคเราก็ให้ดู stat ของฮีโร่ของเรากันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมีไปฟาร์มมาเพิ่มนะครับ คลิปนี้ผมจะใช้จะเป็น standard type นะครับผมเลเวล5แล้วก็ เดี๋ยวถ้าเราไปดูในเกมกันแล้วกันนะทุกคน แล้วก็ใส่บวก Attack กับพลังโจมตีพิเศษนะครับพวกท่าโจมตีแล้วก็อันนี้เป็นได้ EXP เพิ่มนะครับ แล้วก็ stat โดยรวมประมาณนี้นะครับทุกคน เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ผมหาไม่เจอ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม งั้นเราไปเลือก quest กันเลยดีกว่าครับ ไป โอเคครับผม ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ที่ให้เลือก quest แล้วนะครับผม เราก็จะไปเลือก quest กันเลยนะครับ ซึ่ง quest ที่ผมเลือกวันนี้ก็จะเป็น quest ของอาจารย์ saitama นะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นไม่รอช้านะครับ ไปลุยกันเลย นี่คือเป้าหมายของเราถูกจัดการเรียบร้อยแล้วอย่างนั้นเหรอ เป้าหมายที่2ก็ด้วย เอ้ย monster วิ่งหนีนะครับ นายอย่าขวางทางฉัน โอเค มันบอกว่า เราขวางทางมันนะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าเพราะอะไร อุ้ย นี่ ไปครับ ลองป้องกันนี่ดู นี่ท่าใหม่นะครับ เป็นท่าที่ได้จาก DLC นั่นเองอุ้ยโหโดนจับ ได้ รับมือ นี่แตก <laughs> แรงจัด โทษทีนะ แต่ว่าฉันมาถึงก่อนน่ะ นี่มันสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วนะ I'm dying to use joy right there ฉันคิดว่าเราต้องเข้าร่วมที่นี่ใช่ไหม ถามเขาว่ารอมานานแค่ไหนแล้ว ถามว่าเห็น monster หรือเปล่า ถามว่าเห็น monster หรือเปล่าดีกว่า แล้วคุณเห็น monster บ้างไหมอ๋อ แล้วก็ ฉันจำได้ว่าระหว่างทางก็พอมีตัวสองตัวนะ อ่าฮะ ฉันก็พยายามจะหาตัวอื่นอยู่อ่ะ อ๋อไม่ใช่เว้ย เขาบอกว่า ตอนนี้ฉันพยายามมองหาห้องน้ำที่อื่นอยู่อ่ะ แล้วตอนนี้ฉันก็ไปไหนไม่ได้ด้วยอ่ะ เปิดประตูดู ไม่มีใครตอบอ่ะสิ ใครอยู่ในนั้นเหรอ เร็วๆเข้า ฮะ ไม่เอานะ ฉันต้องไปที่อื่นต่อนะ knock some more เคาะประตูเรียกเพิ่ม Put a sock in it หมายถึงอะไรวะ เข้ามาเลยอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อมันคือห้องน้ำนะทุกคน ฉันยังทำธุระไม่เสร็จเลยนะเว้ย นายเหรอคนที่แบบว่าอยู่ในห้องน้ำ ใช่มีอะไรหรือเปล่า ฉันพยายามอยู่ในห้องน้ำเพื่อหาอะไรกินคนเดียวอะ กินขี้เหรอวะ มันทำให้ฉันกลายเป็นปีศาจและทีนี้ ฉันก็แค่ปกป้องสวนสวรรค์ของฉันให้ปลอดภัย <laughs> นายหลบไปเลยฉันมีธุระที่ข้างในนั้น โอเคครับมันเป็นปีศาจกินขี้นะ นี่แล้วอย่าเพิ่งเอา saitama มานะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจบไวนะครับผม เข้ามาเลยรับมือเจาะเข้าไป ลองป้องกันนี่ดู นี่ไง เราฟาร์มมาเยอะจัดนะครับจนเราแข็งแกร่งแล้ว เตี้ยง <laughs> เตี้ยงเหรอจะพูดเปี้ยงกลายเป็นเตี้ยงนะครับ จบไว <laughs> งานไวนะครับ ในที่สุดก็ถึงตาของฉันสักที เข้าห้องน้ำไปเรียบร้อย saitama มีโทรศัพท์โทรหาเรานะ ฉันเห็นนายจัดการ monster แถวๆนั้นแล้วนะ อ๋อฉันเห็นนายจัดการ monster กับไอโรนผ้าคลุมแล้วอะ cape นะแปลว่าผ้าคลุมนะครับแล้วก็ body น่าจะหมายถึงแบบหัวโล้น เดี๋ยวนะโล้นผ้าคลุมอย่างนั้นเหรอ ฉันขอพูดกับเขาได้ไหมอะ เขายุ่งอยู่อย่างนั้นเหรอ ไม่ได้งั้นสินะ Knock the door <laughs> ขอประตูเรียกดีกว่า saitama มีคนขอเบอร์ รอแป๊บ ฉันจะทำธุระไม่เสร็จ เรียบร้อย saitama S rank ปั๊บ ก็ถือว่าเคลียร์ quest ไปในตัวนะฮะ นี่ผมลืมบอกผมเป็นฮีโร่ class A แล้ว แล้วก็ครึ่งทางของเรากลายเป็น class S แล้วนั่นเองนะครับผม โอเคเราไปดูเรื่องหลักกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราเข้า quest หลักมาแล้วนะ
Human!
ครับผม
If you wish not for annihilation, take heed!
มนุษย์ถ้าแกไม่อยากโดนทำลายล้าง
I bear a message from the depths.
ฟังนี่ให้ดี ฉันมีคำพูดจากราชันทะเล
You will surrender the surface to us.
ลึกมาพูด พวกแกจงยอมแพ้ต่อพวกเราซะ
Thereafter, you shall become our nourishment,
แล้วก็มาเป็นทาสของพวกฉัน
human scum!
ไอ้พวกแมลงตัวจ้อย
Oh,
โอ
not running, eh?
้ ไม่หนีงั้นเหรอ
Then you shall be the first course in our feast!
งั้นนายก็คงจะเป็นอาหารมื้อแรกสำหรับพวกเราละ
Why don't you come and play, small fry?
เข้ามาเลยไอ้พวกแมลง
Okay, let's do it!
ได้จัดการ มา นี่อุ้ย หลบก่อนอุ้ยหูย อุ้ย เฮ้ยโดนไม่หยุดเลยว่ะ บล็อกก่อน เฮ้ยโอ้โห เออ <laughs> จะตายเอา สู้คนเดียวเลยมั้ง
Try blocking this!
โอ้โหมันล้มก่อน นี่ไงกูบล็อก
Up for seconds.
ได้แล้วรู้แกวหมดแล้วไอ้หนู อุ้ย มันไวจัดอ่ะมันแบบว่าโจมตีไวอ่ะ เฮ้ย โอ้โหดูดิไม่ทันได้สู้เลย นี่ มาได้เวลาสวน ไปครับลองบล็อกนี่ดู นี่ไงเต็มคอมโบ มาดิ ใครจะจัดการใครนะเฮ้ยนี่บล็อก
Stay right there!
เข้าไป ลุยลุย
Mega Interpolation!
รับมือมันหลบได้ perfect perfect dodge
Finish thing.
มันเบ่งพลังว่ะ
Mega Interpolation!
รับมือไม่โดนไกลเกินโอ้ยกระเด็น
Wait, you
เฮ้ยนี่นี่ นี่เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
How do you like this?
ชาร์จชาร์จ ชาร์จก่อนเอ้ยเอ้ย หลบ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 ชาร์จชาร์จเฮ้ยหลบอีกนี่นี่รับเอ้ยรับมือเจาะ <laughs> มั่วไปหน่อยนะครับทุกคนโทษที
Oops. Guess I kinda overdid it.
โอ้ ฉันทำเกินไปหรือเปล่านะ
Bad at all.
ได้บีเองว่ะ อ่าฮะ ในขณะเดียวกัน
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
You slimy bastards can take a beating.
พวกนายต้องถูกจัดการ
Human.
Your foolish fan club has run off.
แกระวังไว้เถอะมนุษย์
You're all alone now, sucker!
<laughs> เพื่อนของแกหนีไปหมดแล้วตอนนี้แกอยู่คนเดียวไอ้โง่ นายจะตายที่นี่แหละ
It's a lot easier without an audience!
<laughs> มันง่ายที่จะพูดนะแต่ทำยาก
Sing! Bamboo shoot!
นี่ ถ้าแทง หน่อไม้ <laughs> แบมบู ฉันทำได้ฉันทำมันได้
These monsters were probably a god-level threat. And I defeated them all by myself.
จัดการพวก ปีศาจระดับพระเจ้าด้วยตัว ฉันคนเดียว
I am so damn awesome!
ฉันโคตรจะเจ๋งเลยว่ะ อุ้ยมีคนมาข้างหลังนะฮะ
You know, when something's so annoying,
แกรู้เลยไหม ว่าเมื่อไหร่ที่มันน่ารำคาญ
it's a pleasure to watch it die.
พวกมันจะต้องตายอะไรที่ดูน่ารำคาญนะมันจะต้องตายประมาณนี้นะครับ โอเคครับเรามาเนื้อเรื่องอันที่2กันเลยอย่างว่องไวนะครับผม หลังจากที่เจ้านี่ไงมันปรากฏตัวหลังเราแล้ว
Another land dweller come to meddle?
พวกมนุษย์พื้นดินอีกแล้วงั้นเหรอ
Attack if you must.
โจมตีเข้ามาถ้าแกทำได้นะ
I'll kill you in return.
และฉันจะฆ่าแกเอง
Nice to meet you.
ยินดีที่ได้พบนะ
And goodbye.
และก็ลา ก่อน
I'm gonna show you the results of my training.
ฉันจะให้นายดูผลของการฝึกของฉัน ใช่ ฉันฝึกมาเยอะนะ ฉันพร้อมรับมือแกแล้ว อุ๊ยโหย
Time to get a tad serious.
นี่ขนาดฟาร์มมาแล้วมันเตะเราทีเดียวเลือดลดไปขนาดเกือบหลอดหนึ่งอะนี่นี่นี่
What?
นี่ ไป
Try blocking this!
รับมือ โอ้โหท่านี้มันใช้ต่อเนื่องเป็น combo ไม่ได้ว่ะโคตรไก่เลย ชาร์จนั่นเรา ใส่มันไปชุดหนึ่งอะเลือดมันลดแค่นั้นนะ
Feel free to die. If I
ไปครับชาร์จ
here
ชาร์จ
come.
เฮ้ยนี่
Try blocking this!
ลองบล็อกนี่ดู แตก เมื่อกี้ quest มันน่าจะให้เราโจมตีให้เหลือ 90% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> I hardly noticed any of your strike.
พยายามได้ดีนะด้วยการ
Ready to die?
โจมตีของนายน่ะ พร้อมที่จะตายหรือยัง
Justice Crash!
Justice Cast นี่ มาเลยนะครับ ผู้ประดุงความ
The bicyclist for justice!
ยุติธรรม <laughs> นักปั่นเพื่อความ
Mumen Rider is here!
ยุติธรรม หมูมึงไรเดอร์มาถึงแล้ว
Really?
เอาจริงเหรอเนี่ย
More small fry?
พวกแมลงมาเพิ่มอีกแล้ว เอา
Without nothing.
ลดได้ 90% เหมือนกัน เฮ้ย
Time to melt.
โอ้ยโดนโอ้โห
Here comes. Does this hurt?
แล้วเลือดกูลดไปขนาดนั้นดอกเดียว
<laughs> What? Ow!
Justice Cast
Justice Crash!
นี่ มา
Yeah!
ชาร์จ ชาร์จ
Wait for me.
มา
What?
นี่
What?
Justice Cast
Justice Crash!
ไปซะ
Yeah!
ชาร์จชาร์จ เฮ้ย
Not
เบ่ง พลัง
about winning. It's about taking a stand!
ฉันไม่สามารถชนะ ได้แต่ฉันจะอยู่ให้ได้
Time to get a tad serious.
เพิ่มพลังเหมือนกัน นี่นี่ไง
What's the big idea?
Yeah!
ขอแค่ 90% เท่านั้น
<laughs> Wait for me.
กระเด็
Here.
นอย่างไกลอ่ะ
Yeah!
ชาร์จเลย ชาร์จไปเยอะชาร์จไปเยอะ
Roar!
เข้าไปเลยมูเมง
Oh, my.
สวย
What?
นี่ไงไป
Justice Crash!
Justice Cast สวย ชาร์จอีก พวก
Wait for me. Here it comes.
โอ้ยไม่โดน นี่นี่นี่
Ow!
Justice Cast
Justice Crash!
สวย
Not
เบง
about winning. It's about taking a stand!
เพิ่มพลัง ป้องกันก่อนนะครับ นี่นี่นี่ Justice Cast เอาไปอีก
Justice Crash!
เปี้ยงไม่โดน ไป
Justice Crash!
มันบล็อกโอ้ยได้อยู่ เรียบร้อยสะบักสะบอม
Again with this game?
เกมแบบนี้อีกแล้วงั้นเหรอ
I'm bored already.
ฉันเบื่อเต็มทีแล้วนะ
I know I don't have a snowball's chance in hell,
ฉันรู้ว่าฉันไม่มีโอกาส
but I still have to fight.
อยู่แล้ว แต่ฉันก็ยังสู้ อยู่
I'm the only one left!
เป็นแม้จะเหลือฉันคนเดียวก็ตาม
It's not about winning or losing.
มันไม่ใช่เรื่องชนะหรือแพ้
It's about me
มันเกี่ยวกับฉัน
taking you on right here,
จะต้องจัดการแกที่นี่ตอนนี้
right now!
Mumen Rider! You
มูเมงไรเดอร์ คุณ ทำได้
We believe in you!
เราเชื่อมั่นในตัวนาย
Do it!
นายทำมัน ได้
Hang in there, Mumen Rider!
สู้เขามูเม งไรเดอร์
Come on, beat that monster!
จัดการ monster ตัวนั้นเลย
You're our only hope!
นายคือความหวังเดียวของเรา
Wait him!
จัดการมันซะ นี่
Stop your blathering and just
เลิกสู้ได้แล้ว
die already!
แล้วก็ตายซะ โอ้โหแปลงร่างแล้วนะ ไม่มีฉากแปลงร่างไม่เฟี้ยวเลย มา นี่
Justice Crash!
จากการ enemy จนกว่าจะหมดเวลารับเรื่อง
Here it comes.
มา ไปครับไปยัง
Justice Crash!
Justice Cast 5 วิ 5 วิ
Not
บล็อก หลบ Justice Cast ไป
Justice Crash!
สวย หมดเวลา มาเรียบร้อย
I think not.
ฉันว่าไม่นะ อะไรแบบจัดการไม่ได้อะไรเงี้ย นี่พระเอกเรามาแล้ว
You did fine.
สภาพ
Nice fight.
นายทำได้ดีมาก ต่อสู้ได้ ดี
Anyway, now I'm gonna pound this sea freak or whatever it's called.
ยังไงก็ตาม เดี๋ยวฉันจะจัดการไอ้มนุษย์ปลานั่นเอง
I heard that,
ฉันได้ยินนะเว้ย
cue ball!
ไอ้หัวเมง
Ready to join your mangled friend?
อยากจะตาม เพื่อนมนุษย์ของแกไปไหม ล่ะ
Each and every one of you simian meatbags
พวกแกทั้งหมดเป็นแค่ก้อนเนื้อเท่านั้นแหละ
will die! A grisly death!
ตาย ตายอย่างทรมาน รับเรื่อง
Time to get a tad serious!
ไหน Time to get serious คืออะไรเอ่ย มา
Today's market day at the supermarket!
นี่ไง Time to get serious
Color me surprised.
S rank
You are the real deal.
Time to get serious อะ นี่ บวกอีกนิดหน่อย ไป เรียบร้อย เสียงหมัด พร้อมกับ monster ที่ล้มลง
What?
อะไรวะ น่ะ
Did you see that? That was amazing!
นายเห็นนั่นไหม นั่นมันสุดยอด มาก
Who is that guy?
ชายคนนั้นเป็น ใครอ่ะ
That was what just happened.
มันเกิดอะไร ขึ้น
I don't believe it.
ฉันไม่อยากจะ เชื่อมันเลยอ่ะ
He did it!
เขาทำมันได้
We're saved!
พวกเราปลอดภัยแล้ว
That guy floored him with one hit!
ไอ้ หมอนั่นจัดการได้
One punch! Just one punch!
หมัดเดียวเลยอ่ะ แค่หมัดเดียว
We're saved!
พวกเราปลอดภัย
How did he do that?
เขาทำอย่าง นั้นได้ยังไงน่ะ
The other heroes barely scratched it!
ฮีโร่คนอื่นทำไม่ได้เลย
Is he really Class C?
นะ เขาไป class C จริงเหรอ
He's so strong!
โคตรแข็งแกร่งเลยอ่ะ
We're still alive.
เนี่ยพวกเรายังมีชีวิตอยู่
Hey, you alright?
เฮ้ย นายเป็นไรไหม
Still breathing?
ยังหายใจอยู่เปล่า
Or maybe that monster wasn't really that strong after all.
สภาพกู บางที monster ตอนนั้น อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็ได้นะ
But it
แต่ว่า
beat all those heroes.
มันจัดการ ฮีโร่ทั้งหมดตรงนั้นเลยนะ
That just means those heroes were wimps.
นั่นแปลว่าฮีโร่พวกนั้นมันกระจอกไงล่ะ
Oh, maybe.
เฮ้ยบางที
Well, I suppose the monster didn't look all that tough when he killed it.
After all, a Class C hero took it out with a single punch.
monster มัน อาจจะไม่ได้เก่งขนาด ก็ได้ยังไงก็เถอะฮีโร่ class C สามารถ จัดการมันได้ด้วย หมัดเดียวเลยนะ
The heroes who got stomped must really suck.
ไอพวก ฮีโร่คนอื่นเนี่ยโคตรจะ
They may call themselves Class A or Class S or whatever, but their titles don't mean a thing.
กระจอกเลยอะ ไม่ต้องพูดถึง class A หรือ class S เลยอะ ไม่ว่ามันจะ
Hey, cut it out, will you?
เรียกด้วย อะไรก็แล้วแต่ เ ฮ้ยพอได้แล้ว
They risked their lives for us.
เขาเสี่ยงชีวิตพวกเรานะ
Risk their lives?
เสี่ยงชีวิตเหรอ
Anyone could do that.
ใครๆก็ทำได้ ป่าวะ
But to be a hero,
แต่ว่าฮีโร่ น่ะ
you gotta actually beat monsters.
มันต้องจัดการ monster
Boatload of heroes were seriously injured this time.
ดูฮีโร่ทำอะไรได้ในเวลาอย่างนี้น่ะ
That monster tore through Can you
monster จัดการพวกมันทั้งหมด
next time we need their help?
แล้วเราจะเชื่อใจเขาได้ไงในคราวหน้าน่ะ แน่ใจ เอ้ย ชัวร์ว่าเราแบบว่ามีชีวิตรอด แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้แปลว่าฮีโร่พวกนี้ไม่ได้กระจอกนะ โชว์ตัวพยายามจะช่วยนาย ฉันหวังว่าพวกมันจะหยุดทำอย่างนั้นนะ ถ้ามันอยากจะเรียกตัวเองว่าฮีโร่แล้วก็ มันต้องช่วยเราให้ดีกว่านี้ ฉันว่าบางทีนายหุบปากได้แล้วนะ ทำไมนายต้องหงุดหงิดใส่ฉันด้วย เงินของเราก็จ่ายให้กับสำนักงานฮีโร่ไม่ใช่เหรอ ในขณะที่เราจ่ายเงินให้มันอยู่ มันก็ควรจะปกป้องเรา นั่นเป็นงานของมัน
ดู
อย่างหัวโล้นนั่นเนี่ยมาพยายามปกป้องเราสุดยอดเลย ส่วนฮีโร่คนอื่นตายก็ไม่ได้อะไรฉันบอกให้หุบปากไงอะ ทุกคนมาเพื่อแบบซื้อเวลา สุดท้ายแล้วฮีโร่คนอื่นก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบว่าสุดยอดเลยอะใช่ไหมล่ะ
We were all saved, okay?
อันนี้แม่งปากหมาใช่ไหมเลย พวกเราปลอดภัยโอเคไหม
Just leave it at that.
Yeah, exactly.
แค่นั้นก็พอแล้ว ใช่ถูก ต้อง
True, the other heroes didn't do much. I mean, maybe they didn't do anything at all, but you don't have to add insult to injury.
มันก็จริงที่ฮีโร่พวกนั้นทำ อะไรไม่ได้ มาก แต่สุดท้ายผลลัพธ์มันก็ออกมาดี
Today's my lucky day.
saitama พูดนะครับ
Good for me.
วันนี้แบบเป็นวันที่ดีจริงๆเลย ดีกับฉันมากเลย ฮีโร่คนอื่นทำให้มันอ่อนแอลงแล้ว
Child's play.
ฉันเลยจัดการมันได้แบบง่ายเลยอะโคตรชิล
I get all the credit.
ฉันว่าฉันควรเก็บเครดิตนี้ไว้คนเดียวเลย ดีมาก ฉันเกือบมาสายไปแล้วไงใช่ไหมล่ะ
Get out there and spread the word.
เฮ้ย พวกนายอะได้ยินคำพวกนี้ใช่ไหม ฉันเป็นคนที่จัดการ monster ตัวนั้นน่ะ ผู้ชายคนนี้ เข้าใจไหม
And I'll beat the snot out of anyone who says it's only 'cause I got here late. You hear me?
แล้วห้ามพูดว่าฉันมาสายนะเข้าใจหรือเปล่า
Talking about?
ฮะ ไอหมอนั่นพูดอะไรของมัน
Monster had been softened up?
ไอปีศาจตัวนั้นมันอ่อนแรงแล้วอย่างนั้นเหรอ ถ้าเหมือนเป็นอย่างที่เขาพูดหมายความว่าฮีโร่คนอื่นแบบสู้อย่างดูเดือดเลยสิ
One
แต่ยังไงหนึ่งหมัด
How do you win with one punch?
ทำไมนายชนะด้วยหนึ่งหมัดอะ
Wait a sec.
เดี๋ยวก่อนนะ นั่นมัน
That's Saitama!
saitama
He's the hero from City Z that everyone
ฮีโร่จากเมืองแซด
I'm sure of it.
ที่มาที่ทุกคนบอกว่าเขาโกงเข้ามาน่ะฉันเคยเห็นเขามาก่อน อะไรนะโกงงั้นเหรอ
No one's sure about that yet.
ไม่มีใครมั่นใจเรื่องนั้นนะ
Hey, I heard of him too.
แต่ฉันได้ยินจากเขาเหมือนกันนะ
Nowhere and climbed the ranks super fast.
มาจากไหนแล้วไม่รู้แล้วก็แรงขึ้นอย่างเร็วเลยอะ
Sounds fishy.
He just
กลิ่นฟังแปลกๆนะ ได้กลิ่นแปลกๆนะเนี่ย
Rank will go up anyway.
But still,
คือแรงเขาก็ยังขึ้นอย่างนี้อย่างนั้นเหรอ แต่ว่ายังไงหนึ่งหมัดมันก็ยังบ้าอยู่ดีนะ
Like that new guy Genos.
ฮีโร่คนอื่นเขาจัดการจนในนี่แล้ว
And then this guy,
จนง่อมแล้วอะไรเงี้ย
swooping in and grabs all the glory.
แต่ไอหมอนั่นจะเอาชื่อเสียงมาคนเดียวอย่างนั้นนะเอาจริงดิ นั่นมันโคตรแย่เลยวะ
Not be a cheat. Ever consider that?
เออเขาไม่ควรจะโกงอย่างนั้นเลยนะ เฮ้ยพวกนายน่ะ เห็นพวกฮีโร่ที่ล้มอยู่ตรงนี้ไหม ฉันอยากให้พวกเขามีชีวิตรอดน่ะ อ่ะฮะ ถ้ามันตายฉันก็ไม่ได้เงินนะดิ
Gee.
Maybe he is a cheat.
บางทีเขา อาจจะแบบโกงมาก็ได้นะ
No, that's not fair.
นั่นมันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
Exactly. Compared to him, the other heroes really are heroic.
ถ้าเปรียบเทียบกับเขาแล้วก็ฮีโร่คนอื่นยังดูแบบดีกว่าเลยอ่ะ
They're amazing. Where would we be now if the other heroes hadn't fought?
เพราะเขาสุดยอด มาก
Yeah,
เขาสู้จนสะบักสะบอม
these heroes deserve our heartfelt thanks.
โหสภาพแต่ละคนยืนง่อมอ่ะฮีโร่คนอื่นนะ saitama รับเรื่องไปนะครับโอเคครับผมจากการที่มีประชาชนพูดจาไม่ดีใส่ฮีโร่นะครับ saitama ก็เลยต้องยอมเป็นตัวร้ายนั่นเองยอมให้คนด่าเพื่อให้แบบว่าศักดิ์ศรีของฮีโร่ยังคงอยู่นะผมเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากนะครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องภาคราชาทะเลลึกนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บาย